ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวตู้กดของเล่นเรานะคะ ตอนนี้นะเราใช้เวลาทำ2 ชั่วโมงนะ เราจะไม่ขอสอนทำนะคะ เพราะว่ามันนานมาก นี่นะจะเป็นรอบๆนะคะเละเทะมากเลยนะ นี่นะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็มีแค่เหรียญนะคะว้าว ก็เหรียญ5เหรียญ10เหรียญ2บาทเหรียญบาทได้หมดเลยนะคะ ก็นี่นะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นเหรียญ5นะนี่เหรียญ5แล้วก็สอดไปในล็อกตรงนี้นะคะสอดเข้าไป แล้วเราก็หมุนนะหมุนตรงแกนหมุนนะคะ หมุนหมุนหมุน หมุนแล้ว หมุนเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็เปิดตรงนี้นะโอ้ได้ของเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆอย่างแรกนะคะก็จะเป็นกิฟต์นี่นะ กิฟต์นะคะ อย่างต่อมาก็จะเป็นกำไลนะคะเรารักในหลวงนะนี่นะ อย่างต่อมาจะเป็นสกุชชี่ทำเองค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกำไลนะคะ3อันค่ะ หมดยังอะ อันนี้สกุชชี่ทำเองที่ขี้เหร่ที่สุดใน5ล้านโลกเลยนะคะ แล้วก็เป็นสกุชชี่ทำเองอีกแล้ว ได้เยอะมาก5บาท แล้วก็เป็นแหวนนะคะแหวนของเล่นนะ หมดยังอะ ยังไม่หมดอีกค่ะเพื่อนๆก็จะมีเป็นสกุชชี่จะได้โดนัทนะคะสีเขียวแล้วก็สกุชชี่อันนี้นะ หมดยังนะคะ มันเยอะมากเลยอะ5บาทเอง หมดแล้วนะคะโอ้เหลืออีกชิ้นหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นโดนัททำเอง ขี้เหร่มาก แต่สโลว์มากนี่นะตรงเนี้ย สโลว์สุดๆเลย โอ้นกหลุด ก็นี่นะ แล้วก็ปิดนะคะ นี่โอ้5บาทได้ของเยอะเกินเลยค่ะ แล้วอยากรู้ไหมว่าเราจะเอาใส่คืนยังไงก็จะเป็นตรงนี้นะ จะเป็นที่เปิดเนาะก็จะเป็นรูเล็กๆแบบนี้นะคะ วายหลุด ก็ใส่ของเข้าไปเลยนะ เข้าไปนะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าที่บ้านเราคนเยอะมากเลย ก็ใส่ลงไปนะคะ ก็นี่นะ แล้ววิธีที่เราจะนำเหรียญออกมานะคะ ก็คือด้านข้างนะ เราจะเจาะรูไว้นะ แล้วก็เปิดออกมา ก็จะมีเป็นถาดเหรียญนะคะ รองเหรียญแบบนี้ แล้วก็นำออกมานะ แล้วเราก็ใส่ไว้คืน แล้วก็ปิดนะ ก็ง่ายมากๆเลยนะ แต่ว่าที่เราทำนานเนี่ยคือเรามีภารกิจหลายอย่าง 5 ล้านโลกเลยนะ ธุรกิจพันล้านนะคะ เราก็เลยใช้เวลาทำนานนิดนึง ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะ ถ้าไม่สวยก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่าเรายังทำไม่ค่อยเป็นเนาะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย